สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะจ้าเนาะมื้อนี้นิดสิพาพี่น้องมาเก็บคะน้าจ้าคะน้าที่นิดปลูกเองเนาะจ้าเนาะปลูกได้อ่าประมาณนึงเนาะจ้าแต่ว่ามันบ่ค่อยงามเนาะจ้าพี่น้องปีนี้บ่รู้เป็นหยังอากาศก็แปรปรวนเนาะจ้าเนาะนี่สิเฮ็ดผัดซีอิ๊วจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่สิมาเก็บสตรอเบอรี่จ้ามันเริ่มแดงหลายแล้วจ้าพี่น้องนี่ แดงเต็มเลยจ้า กินผัดซีอิ๊วกับแซ่บคักจ้าพี่น้องว่างว่างเที่ยงนี่เนาะกินนำกันสามคนพ่อใหญ่แล้วก็กินนำจ้าคนถามกันเข้ามาหลายแฮง พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็อยากรู้ว่า เด็กน้อยคนหนึ่งเกิดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นจั่งใดชีวิตจั่งใดย้ายมาอยู่นำแม่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ย้ายมาแล้วเป็นจั่งใดย้ายมาแล้วพออยู่บ่ อุปสรรคมีบ่อยู่โรงหลอกโรงเรียนเป็นจั่งใดเนาะจ้านี่ก็สิมาขอตอบพี่น้องในคลิปนี้จ้า น้องปั้นมาอยู่นี่ได้ปีนี้ปีที่ห้าแล้วจ้าปีปีที่จ้าปีที่ห้าแล้วจ้าพี่น้อง ตอนที่นิดย้ายมานี่เนี่ยย้ายมาเมื่อปีสองพันสิบห้าเนาะจ้าเนาะสองพันสิบห้ามาแต่งงานอยู่สวิตจ้าเด็กน้อยอยู่นี่สิมีสองอย่างให้เลือกจ้าพี่น้องแล้วแต่ว่าอั่นผู้ปกครองสะดวกแบบใดเนาะจ้าเนาะก็สิมีแบบว่ากินข้าวอยู่โรงเรียนผู้ปกครองก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือนให้เด็กน้อยกินข้าวอยู่โรงเรียนหรือว่า ผู้ใดที่สะดวกเป็นแม่บ้านมีเวลาให้ลูกอะลูกก็กลับมากินข้าวเที่ยงอยู่เรือนจ้าซึ่งซึ่งนิดเลือกอันหลังจ้าให้ให้น้องปั้นกลับมากินข้าวอยู่เรือนเพราะว่าช่วงนั้นน้องปั้นมาใหม่ๆก็ ปรับตัวบ่ทันได้เนาะจ้าเนาะนิดก็สงสารลูกจ้ะอยากให้เขารู้สึกอบอุ่นกลับมากินอาหารไทยกับแม่จั่งซี้ค่ะให้เขารู้สึกบ่โดดเดี่ยวเกินไปเนาะจ้ะการที่ส่งเด็กส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนเลยแล้วก็ปล่อยเขาสู้ด้วยตัวของเขาเองจากเช้าจนฮอดค่ำโดยที่เขาเว้าหยังบ่เป็นเลยน่ะ มันมันคือสิลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เลยว่าเออให้ลูกกลับมากินข้าวเรือนก็ ตัดสินใจกันเนาะจ้ะเนาะก็ เป็นจั่งซั้นต่อเนื่องมาเรื่อยเรื่อย น้องปั้นแรกแรกนะ มาอยู่สวิตตอนที่เว้าภาษาบ่ทันเป็น ความยากลำบากก็คือว่า การบ้านเนาะจ้ะเนาะการบ้านที่ครูให้มานี่ เฮ็ดบ่ได้จ้ะพี่น้องช่วงแรกแรกช่วงหกเดือนแรกเนาะจ้ะพี่น้องร้องไห้ทุกมื้อร้องไห้เฮ็ดการบ้านทุกมื้อเฮ็ดไปนำร้องไห้ไปนำเฮ็ดการบ้านกับป๊าป๊านี่ล่ะจ้ะคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็ต้องเข้มแข็งอย่างคักเพราะว่าเด็กน้อย ความความที่เขาเป็นเด็กน้อยเขาสิมีคำถามว่า เป็นหยังเราต้องย้ายมาอยู่นี่ เป็นหยังเราต้องมาเริ่ม เริ่ม เริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่นี่ เป็นหยังเราคือบ่ คือบ่อยู่บ้านเราจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้อันนั้น มันก็ค่อนข้างสิบีบหัวใจเดะพี่น้อง มันก็บีบหัวใจคือกัน เพราะ เพราะว่าตอนที่นิดมาแรกแรกน่ะนิดก็ปรับตัวยากคือกันจ้ะ ปรับตัวเพื่อสิได้คือกันเนาะ ไหนก็ต้องปรับตัวเจ้าของ ไหนก็ต้องตุ้มเอาลูกให้ลูกอยู่ให้ได้เนาะจ้ะเนาะ น้องปั้นเรียนสามภาษาจ้ะพี่น้อง ภาษาหลักก็คือฝรั่งเศส เพราะว่านิดอยู่แถบสวิสที่เว้าภาษาฝรั่งเศสเนาะจ้ะ เราก็ต้องเอาฝรั่งเศสขึ้นเป็นหลัก รองลงมาก็ภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ ภาษาเยอรมันน้องปั้นก็มักคือกัน และอีกอย่างหนึ่งเขาเคยสอบได้ที่หนึ่งในห้องจ้ะ เพราะว่าเขา เขามีความรู้สึกว่าเยอรมันกับภาษาอังกฤษมันคล้ายคล้ายกันเนาะ รองลงมาจากเยอรมันกับภาษาอังกฤษจ้ะพี่น้อง น้องปั้นเรียนสามภาษาจ้ะ อยู่นี่เขาสิเป็นอั่นมาตรฐานเนาะจ้ะพี่น้อง เจ้าบ่จำเป็นต้องเสียค่าเทอม เจ้าบ่จำเป็นต้องเสียหยังเพิ่มเติมก็ถ้าเจ้าเป็นคนของสวิส เป็นประชากรของสวิส เสียภาษีของสวิส เจ้าก็สามารถส่งลูกเข้าเรียนโรงเรียนนี้ได้เนาะจ้ะเนาะ โรงเรียนมาตรฐานเดียวกันเบิดทั่วประเทศจ้ะ อ่า ระดับการศึกษาเขาถือว่าดีอย่างแรงจ้ะ อ่า การที่ การที่ให้เด็กน้อยมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น มันเฮ็ดให้เด็กน้อย อ่า สมองพร้อมที่สิรับความรู้มากขึ้นได้ ได้จ้ะพี่น้อง จันทร์อังคารเรียนเต็มมื้อ วันพุธเรียนแค่ตอนเช้า แล้วก็พฤหัสศุกร์เรียนเต็มมื้อจ้ะพี่น้อง ก็ดีเดะ แล้วก็วันอันนั้น วันหยุดเนาะจ้ะเนาะ วันหยุดสิมีอันนั้น ค่อนข้างสิมีหลายจ้ะ ก็สิมีหยุดช่วง อั่น ช่วง ช่วงคริสต์มาสสองอาทิตย์ แล้วก็สิมีช่วงอันนั้น อ่า เดือน เดือนกุมภาอีกประมาณสองอาทิตย์จ้ะ แล้วก็มีเดือนเมษาอีกสองอาทิตย์ แล้วก็สิมีปิดเทอมใหญ่ช่วงเดือนนั้น กรกฎาสิงหาสองเดือน แล้วก็สิมีอันนั้นเดือนตุลาอีกสองอาทิตย์คือกันจ้ะ มาอยู่จั่งซี้มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง เฮ็ดให้เด็กน้อยบ่กดดัน เฮ็ดให้ เฮ็ดให้เด็กน้อยมีความสุขเวลาไปเรียน น้องปั้นตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้บ่มีมื้อใดเลยที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วบ่อยากไปโรงเรียนเนาะจ้ะ บ่มีจักเทื่อ มื้อใดตื่นขึ้นนี่ห้าวดองห้าวดองอยากไปโรงเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง ม่วนหลายอยากไปโรงเรียนจ้ะ อันนั้นล่ะจ้ะ น้องปั้นเรียนสามภาษาเนาะจ้ะเนาะ จากบ้านไปโรงเรียนก็บ่ไกลจ้ะ ย่างห้านาที โรงเรียนประถมตอนที่น้องปั้นมาแรกแรกน้องปั้นเข้าโรงเรียนประถมนี่ย่างห้านาทีจ้ะ ปั้นทุกมื้อนี้น้องปั้นขึ้น ขึ้นไปอีกเกรดหนึ่งแล้วจ้ะ บ้านเราคล้ายคล้ายโรงเรียนมัธยมเนาะจ้ะ มัธยมต้น น้องปั้นขึ้นไปอีกเกรดหนึ่งแล้วก็ย่าง อ่า ย่างไปคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าใช้เวลาประมาณ อ่า บ่เกินสิบนาทีจ้ะ บ่เกินสิบนาที ถัดไป ถัดจากโรงเรียนประถมไปหน่อยหนึ่งจ้ะ มีคนขอให้นิดไปถ่ายโรงเรียนลูกให้เบิ่งเนาะจ้ะ นิดบ่สามารถถ่ายโรงเรียนลูกให้ ให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะจ้ะ เพราะว่ากฎหมายเขาค่อนข้างสิเข้มงวดเนาะจ้ะ เรื่องสิทธิเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ การที่ไปถ่ายรูปในโรงเรียน ไปถ่ายวิดีโอในโรงเรียน เอามาเผยแพร่ในสื่อสาธารณะบ่สามารถเฮ็ดได้จ้ะ มี มี มีครั้งหนึ่งที่นิดเคยได้รับจดหมายจากทางโรงเรียน เขาสิมีจดหมายมาขอผู้ปกครองว่ามื้อวันที่เท่านั้นเท่านี้ เวลาเท่านั้นเท่านี้สิมีรายการทีวี รายการโทรทัศน์เนาะจ้ะเนาะ มาถ่า อ่า มาถ่ายทำอยู่โรงเรียน บางทีลูกของเราอาจสิติดอยู่ในกล้องนั้นก็ได้ ผู้ปกครองอนุญาตหรือบ่จั่งซี้เนาะจ้ะ เขียนไปว่าโอเคบ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง ก็ตอนที่ ตอนที่เขามาถ่ายทำก็ได้เบิ่งอยู่จ้ะ น้องปั้นก็ติดอยู่แต่ก็บ่ได้หลายเนาะจ้ะ บ่ได้ บ่ได้มีหยังน่าเกลียด แต่ว่าการที่ ที่ถ่ายเด็กน้อยในโรงเรียนหรือว่าถ่ายเด็กน้อยที่เป็นลูกของคนอื่น มาลงในสื่อสาธารณะแบบที่เราบ่ได้ขออนุญาตเขาน่ะ ผิดกฎหมายเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ ปรับตัวแรกแรกนี่ยากแรงทั้งแม่ทั้งลูกเนาะจ้ะเนาะ ทุกครั้งเลย ทุกครั้งที่สิกลับมาสวิสนี่ ไห้กันแล้ว เอ้า ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะจ้ะเนาะ ยิ่ง ยิ่งคำเว้าเด็กน้อยน่ะพี่น้อง มันยิ่งเฮ็ดให้เราสะเทือนใจเนาะ บางครั้งเวลาลูกว่า เป็นหยังเราต้องกลับไปสวิสนำ เป็นหยังเราต้องไปอยู่สวิส เป็นหยังเราคือบ่อยู่บ้านเรา ม่อม่อแม่แม่อยู่กับ อ่า พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไป มันก็ยิ่งสะเทือนใจเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อสิปรับตัวได้ เพื่อสิเข้มแข็งอยู่กันมาได้เท่าซุมื้อ แล้วก็พอมาอยู่ได้ อยู่ อยู่เข้าที่เข้าทางแล้วเนาะจ้ะเนาะ ช่วงหลังหลังมานี้เนี่ย บางครั้งถ้ามื้อใดที่นิดท้อหรือว่ามีปัญหาหรือว่าหยังก็ตามแต่ นิดเคยถามลูกเนาะจ้ะว่าน้องปั้น เรากลับไปอยู่เมืองไทยบ่ ทุกมื้อคำตอบที่ได้ก็คือว่า บ่ เป็นหยังจั่งบ่ว่าติ เพราะว่า เขาบอกว่า มามองสิกลับไปอยู่เมืองไทยอีก มามองสิให้เขาไปเริ่มเรียนใหม่อีกติ ไปเริ่มจากศูนย์ใหม่อีกติ ไปเริ่มต้นอ่านเขียนใหม่อีกติ ได้ยินคำลูกแล้วก็ นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ได้ยินคำลูกแล้วก็คิด คิดได้เนาะว่า เออ แม่นอยู่ ถึงเขาสิเป็นเด็กน้อย แต่ว่าเขาก็มีจิตใจเนาะจ้ะ บ่แม่นว่าอยากย้ายเขาไปไสก็ย้าย อยากย้ายไปก็ไป อยากย้ายมาก็มาเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะชีวิตเมืองนอกบางครั้งมันก็บ่ได้ บ่ได้มีแต่มุมที่สวยหรูเดะพี่น้อง บางครั้งน่ะ เห็นเขายิ้ม เห็นเขาหัว บางครั้งเขามีหลายสิ่งหลายอย่างในใจเขาเนาะจ้ะเนาะ แค่ว่าเขาสิเว้าหรือบ่เว้าแค่นั้นเอง จุดมุ่งหมายคนเรามันบ่คือกันเนาะ บางคนก็อยาก อ่า อยากทำให้มันได้มากที่สุด กอบโกยให้มันได้มากที่สุด หรือว่าอิหยังก็ตามแต่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่านิดพอแล้วจ้ะ ชีวิตนี้ ส่ำนี้ก็มีความสุขที่สุดแล้วจ้ะ ชีวิตนี้บ่ต้องการอิหยังแล้ว ทุกมื้อนี้ อยากกินหยังก็ได้กิน บ่ต้องอดญ้อนย้านอ้วน บ่ต้องอดญ้อนว่าบ่มีเงินซื้อ อยากกินหยัง ของ ของแซ่บแซ่บ ของที่อยากกิน กินให้อิ่ม นอนให้หลับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่ปวดหัว บ่ปวดท้อง ขับถ่ายปกติ บ่มีหม้องเจ็บ บ่มีหม้องปวด บ่มีโรคมีภัย บ่เป็นหนี้เป็นสิน บ่จำเป็นต้องรวยจ้ะพี่น้อง บ่เป็นหนี้บ่เป็นสิน พออยู่พอกิน อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด อยากกินก็ได้กิน อยากนอนก็ได้นอน อยากไปไสก็ได้ไป อยากแกะสลักตอนไหนก็ได้แกะ อยากเข้าป่าหาเห็ดตอนไหนก็ได้เข้า อยากเก็บผักเก็บหญ้าตอนไหนก็ได้เฮ็ดพี่น้อง แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ ทุกประสบการณ์ มันเป็นบทเรียนเนาะจ้ะเนาะ บทเรียนให้เราได้เรียนรู้ ให้เราก้าวต่อไป ให้เราเข้มแข็งขึ้น ให้เราเป็นคนใหญ่มากขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นิดก็เพิ่งมาเรียนทำอาหาร เพิ่งมาเรียนแกะสลัก ตั้งแต่ย้ายมาอยู่สวิสนี่ล่ะจ้ะ แต่กี้อยู่เมืองไทยนี่เฮ็ดหยังบ่เป็น กับข้าวก็ซื้อกินจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยสะดวกสบายเนาะจ้ะเนาะ เสื้อผ้าก็จ้างไผซักก็ได้ จ้างร้านซักก็ได้ กับข้าวก็ร้านอาหารก็แล้ว อู้ ถ้านิดอยู่เมืองไทยนะจ้ะพี่น้องเฮ็ดหยังบ่เป็น อยู่เมืองไทยนี่สะดวกสบายแรง โอ้ย ปานสวรรค์ มาอยู่นี่เด้อพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพรรีดซักเองเบิด ตัดผมให้ลูกให้ผัว ทั้งลูกทั้งผัวจ้ะ ตัดเองบ่เคยได้เข้าร้าน อ่า กับข้าวกับน้ำเฮ็ดเอง บ่ว่าสิอยากกินเมนูหยังเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งใน YouTube จนซุมื้อเฮ็ดได้จ้ะ เรือนชานบ้านช่องทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเองเบิด ลางเทื่อ อั่น ตัดหญ้านี่ก็ตัดเอง เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนจั่งซี้ เฮ็ดนำกันกับพ่อใหญ่จ้ะ อยู่นี่เฮ็ดเองเบิด บัดพอมีเวลาว่างขึ้น จิตใจสงบขึ้นอยู่นี่ ความเป็นอยู่อยู่นี่มันค่อนข้างที่สิสงบเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยได้ไปย่างเรือนนั้นเรือนนี้ปานใด มีเวลามากขึ้นก็เลยได้ลองฝึกแกะสลัก ก็แกะได้จ้ะพี่น้อง ก็จั่งที่พี่น้องเห็นเนาะจ้ะเนาะ แต่มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง มันเป็น อ่า มันเป็น นิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนาะจ้ะเนาะ มันเฮ็ดให้เราเป็นเราในอีกรูปแบบหนึ่งที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง จากที่นิดเป็นนิดเมื่อก่อน แต่ทุกมื้อนี้กลายเป็นว่านิดเป็นนิดคนเก่าแต่ว่าสมบูรณ์แบบมากขึ้น สมบูรณ์แบบมากขึ้นตรงหยังว่าติ เฮ็ด อ่า เฮ็ดกับข้าวเป็น แกะสลักได้ เข้าใจชีวิตมากขึ้น อยู่เป็นมากขึ้น สงบมากขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง การที่มาอยู่สวิสเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติภูเขา มันเฮ็ดให้เราอันนั้นสงบอีหลีจ้ะพี่น้อง แล้วทุกอย่างทุกมื้อนี้นิดก็พอใจในชีวิตเจ้าของ มีความสุข บ่ได้ดิ้นรนอิหยังมากมายเนาะจ้ะ ก็อยู่ไปจั่งพี่น้องเห็น สิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเก็บผัก คือจั่งพี่น้องเห็นเนาะจ้ะเนาะ ที่เห็นนิดไปเก็บผักเก็บหญ้าจั่งซี้ ก็บ่แม่นว่าอึดอยากอึดกินเนาะจ้ะ บ่แม่นว่าบ่มีเงินซื้อ บ่แม่นว่าผัวให้อดให้อยาก บ่แม่นเด้อจ้ะ นิดมักจ้ะ มักแบบนี้ มักแบบนี้ จั่งผักป่าผักหยังจั่งซี้ เห็นพี่น้องคนไทยเพิ่นไปเก็บก็ไปเก็บคือเพิ่น เก็บมาก็บ่ได้เก็บหลายจ้ะพี่น้อง เก็บแค่พอกินพอหยังจั่งซี้เนาะ เอามาลองมาหยังจั่งซี้เล็กเล็กน้อยน้อยจ้ะ บ่ จริงจริงบ่ไปเก็บ ซื้อกินก็ได้ แต่บ่อยาก แต่บ่อยากเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ มักเฮ็ดบางครั้งก็ไป บางครั้งก็ไปเก็บมาเฮ็ดกิน ชีวิตปกติจ้ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้อง อั่น บ่จำเป็นต้องเป๊ะตลอดเวลา บ่จำเป็นต้องหรูตลอดเวลา บ่จำเป็นต้อง perfect นะพี่น้อง ชีวิตขอแค่เราเข้าใจตัวของเราเอง เราเข้าใจชีวิตเราเอง เรามีความสุขกับครอบครัวเรา พ่อแม่เข้าใจ แค่นั้นก็พอแล้วจ้ะ ทุกมื้อนี้พ่อแม่เลาก็พออยู่ สุขสบาย เลาปลูกผักปลูกหญ้า โอ๊ย มีความสุขพี่น้อง แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ บ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังมากมาย อยู่นำกันไปโดนโดนนี่สิพาไปขึ้นเขา พาไปตกปลา แล้วก็ถ้าอยู่ดีมีแรงนี่สิพาพี่น้องไปขึ้นเครื่องบิน พ่อใหญ่เลาขับเครื่องบินได้เดะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาขับเครื่องบินแต่กี้น่ะ ช่วงที่เลายังอันนั้น บ่ทันเกษียณเนาะจ้ะ นิดก็ไปนำเลาตลอด เลานั่น เลาเป็นคนที่มักอันนั้นขับมอไซค์ มักขับ อ่า เครื่องบินเนาะจ้ะ ขับเครื่องบินนี่เป็น อั่น กิจกรรมยามว่างของเลาเนาะจ้ะเนาะ สิเป็น อั่น เครื่องบิน เครื่องบินน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง อั่น ที่บรรทุกผู้โดยสารทั้งเบิดรวมกับคนขับก็สิประมาณนั่งได้ทั้งเบิดสี่คนจ้ะพี่น้อง เป็นเครื่องบินน้อย เลาสิมี อั่น คล้ายคล้ายว่านั่นสมาคมเนาะจ้ะเนาะ สมาคมอันนั้น อ่า นักบินเขานี่ล่ะจ้ะ ขับเครื่องบินนี่ บ่แม่นขับในเชิงพาณิชย์เด้อจ้ะ เป็นการขับ อั่น ผ่อนคลายจั่งซี้เนาะจ้ะ เลาขับเครื่องบินได้ แต่ก่อนนี่ก็ไปนำเพิ่นตลอด แล้วช่วงหลังหลังมานี่เลาอันนั้น เลาบ่ได้ อั่น เฮ็ดอันนั้นต่อใบขับขี่เลาแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเลาสามารถไปบินได้กับหมู่หรือว่ากับอันนั้นครูที่เป็น อั่น อ่า ครูฝึกบินได้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสามารถไปได้ ถ้ามีโอกาสอยู่ดีมีแรงนิดได้ไป นิดก็สิพาพี่น้องไปนำจ้ะ ไปจ้าพี่น้องนี่ เก็บได้หลายแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาคุยกับพี่น้องแค่นี้แหละจ้า เอาไว้มื้อหน้าเราจั่งมาคุยมาเว้ากันอีกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวฝนสิตกแล้วจ้า นิดสิเข้าบ้านแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้บ๊ายบายจ้า